อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูฟัดเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นนะคะในเรื่องของการตะลุยโจทย์ต่างๆกันเลยนะคะ ซึ่งเราเรียนในเรื่องของเศษส่วนเนี่ยกันมานะคะ เป็นเวลาพอสมควรนะคะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าการบวกการลบนะคะ เราจะต้องหายังไงนะคะ หรือว่าการคูณการหารเศษส่วนเนี่ยเราจะต้องหายังไงนั่นเองนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์มานะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะลองมาตะลุยโจทย์ปัญหากันนะคะ หรือว่าตะลุยโจทย์ต่างๆ ที่เราอาจจะต้องได้มีการพบเจอนั่นเองเนาะ เพื่อให้เราได้ทำความเข้าใจแล้วก็มีความนะคะเชี่ยวชาญนะคะเออนะคะแล้วก็สามารถนะคะแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะเตรียมนะคะ แบบฝึกหัดของพวกเรานะคะ แล้วก็สมุดปากกาของพวกเราให้พร้อมนะคะ แล้วเราไปตะลุยโจทย์พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย และโจทย์นะคะที่ครูจะเอามาให้พวกเรานะคะ ได้ตะลุยกันในวันนี้นะคะ ไม่ใช่โจทย์จากที่ไหนเลยนะคะ ก็เป็นโจทย์นะคะจากหนังสือแบบฝึกหัดของเราเลยนะคะ ซึ่งนะคะพวกเราก็จะได้จดแล้วก็ได้เขียนไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะ ในระหว่างที่ครูนะคะจะทำเนี่ยนักเรียนอาจจะทำไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองนะคะดูเฉลยที่ครูจะทำต่อจากนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งนะคะแบบฝึกหัดที่ครูจะทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะข้อที่ครูจะทำในวันนี้ก็คือข้อที่สามเป็นต้นไปเนาะ ข้อที่สามในวันนี้เรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์ของข้อที่สามเขาบอกว่าเศษสี่ส่วนเก้านะคะ บวกกับเศษสองส่วนสามบวกกับเศษสามส่วนสี่อ่านะคะ ตรงนี้เนี่ยเราพบว่ามันไม่ได้มีวงเล็บเนาะ แล้วก็นะคะตัวนะคะการดำเนินการเนี่ยจะเป็นบวกทั้งคู่เลยเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะเพื่อนะคะเป็นการง่ายเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ให้เรานะคะสามารถเนาะทำตัวส่วนทั้งสามตัวเนี่ยให้เท่ากันเลยทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แล้วเราเนี่ยมาทำการบวกเนาะ หรือนะคะนักเรียนบอกว่าบางคนเนี่ยบอกว่าหนูจะทำทีละคู่ก่อนก็ทำได้นะคะ เพื่อและแต่เลยนะคะ แต่ว่านะคะถ้าเกิดว่าหนูจะทำทีละคู่เนี่ยหนูต้องดำเนินการจากซ้ายไปขวาเนาะโอเคนะคะ ทีนี้ครูลงมาเข้าสู่นะคะ วิธีการหาคำตอบเลยค่ะ วิธีทำค่ะ วิธีทำนะคะ เศษสี่ส่วนเก้าบวกกับเศษสองส่วนสามบวกกับเศษสามส่วนสี่จะเท่ากับเท่าไหร่โอเคนะคะ ทีนี้เนาะครูนะคะจะทำนะคะให้สามตัวด้านล่างเนี่ยค่ะเป็นตัวส่วนมีตัวส่วนที่เท่ากันนะคะ ซึ่งครูพบว่า นะคะ สามารถทำให้นะคะตัวส่วนทั้งสามตัวนี้นะคะมีค่าเท่ากับสามสิบหกนั่นเองนะคะซึ่ง นะคะเศษสี่ส่วนเก้าเนี่ยนะคะครูจะต้องเอาไปคูณกับเก้า สี่ สามสิบหกเนาะแสดงว่าครูก็ต้องคูณกับสี่ส่วนสี่ ใช่ไหมคะอ่ะตัวแรกเนาะบวกกับ อ่ะครูขออนุญาตใส่วงเล็บให้ด้วยนะคะเผื่อครูหลงลืมเนาะบวกกับเศษสองส่วนสาม เศษสองส่วนสามนะคะที่คูณกับเท่าไหร่เอ่ยสามอะไรได้สามสิบหก สามสิบสองนะคะก็จะเป็นสิบสองส่วนสิบสองนั่นเองเนาะ โอเคนะคะทีนี้บวกกับบวกกับเท่าไหร่เศษสามส่วนสี่เศษสามส่วนสี่เนี่ย มันต้องคูณกับเท่าไหร่ สี่ เก้านะคะก็คือเก้าส่วนเก้าเนาะโอเคใช่ไหมคะทีนี้เราก็ลองคูณแต่ละตัวเลยค่ะสี่ สี่ สิบหกนะคะสิบหกส่วนสามสิบหกบวกกับสิบสอง สิบสอง สองคูณสิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่ส่วนสามสิบหกนะคะบวกกับเท่าไหร่เอ่ยสาม เก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเนาะสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบหกทีนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเราพบว่าตัวส่วนของเราทั้งสามตัวเนี่ยมันเท่ากันแล้วนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถนะคะบวกด้านบนเนี่ยได้เลยนะคะก็เอานะคะสิบหกบวกยี่สิบสี่บวกยี่สิบเจ็ดอ่ะได้เท่ากับเท่าไหร่หกบวกสี่ได้สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะสอง สี่ ห้า หกนะคะเป็นหกสิบเจ็ดนั่นเองนะคะก็จะมีค่าเท่ากับหกสิบเจ็ดส่วนสามสิบหกเนาะทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรเอ่ยมันเป็นเศษเกินอยู่นะคะทีนี้ครูก็ต้องทำให้เป็นในรูปของจำนวนคละก่อนนะครูเอาเจ็ด หกสิบเจ็ดตั้งนะคะแล้วก็หารกับสามสิบหกนะคะ สามสิบหก หนึ่ง สามสิบหก สามสิบหก สอง เจ็ดสิบสองนะคะเกินนะคะทีนี้ก็จะเป็นสามสิบหก หนึ่ง สามสิบหกนะคะลบกันเหลือ เหลือสามสิบเอ็ดนั่นเองนะคะแสดงว่าก็จะตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็จะตอบเท่ากับ หนึ่งเศษสามสิบเอ็ดนะคะส่วนสามสิบหกนั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้เนาะตอบได้เลยค่ะตอบ หนึ่งเศษสามสิบเอ็ดส่วนสามสิบหกนั่นเองโอเคนะคะข้อสามผ่านแล้วข้อสี่กันต่อเลยดีกว่าค่ะเราจะได้ตะลุยกันเยอะๆเลยนะคะโจทย์วันนี้เนาะโจทย์ข้อสี่นะคะเขาบอกว่าเศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ดคูณกับหนึ่งเศษสองส่วนห้าคูณกับ ห้าส่วนเศษห้าส่วนสิบสี่ใช่ไหมคะเราพบว่าตรงนี้เนี่ยมันคูณนะคะทีนี้เนี่ยง่ายๆเลยเราก็สามารถที่จะคูณอ่ะคูณทีละคู่ก่อนก็ได้เนาะเราจะมาคูณทีละคู่ก่อนก็ได้ตรงนี้อ่ะครูลองทำนะคะวิธีทำเนาะ วิธีทำนะคะเศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ดคูณกับ หนึ่งเศษสองส่วนห้านะคะคูณกับ เศษห้าส่วนสิบสี่ นะคะทีนี้ก็จะเท่ากับเศษสิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด คูณกับเท่าไหร่ เราทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ ก็คือ ห้า หนึ่ง ห้า บวก สอง เป็น เจ็ด เจ็ด ส่วน ห้า คูณกับ ห้า ส่วน สิบสี่ อ่า หรือไม่นะคะ ครูเห็นว่านะคะ มีบางตัวสามารถที่ตัดทอนกันได้นะคะ ก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า โอเคเนาะ ทีนี้นะคะ มันก็จะเหลืออะไรเอ่ย มันก็จะเหลือ สิบ คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวครูลองตั้งให้มันดีๆนะคะ ก็จะเป็น สิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด คูณกับ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง ส่วน สอง อ่ะ มันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะได้เท่ากับ สิบ คูณกับ ยี่สิบเอ็ด สอง เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด คูณ สอง ก็จะเป็น สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็สามารถตัดทอนกันได้อีกเนาะ ก็จะเป็น สอง ห้า สิบ นะคะ สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง นะคะ ทีนี้เราก็จะได้คำตอบเลยค่ะ ง่ายๆมากเลยข้อนี้นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถได้คำตอบก็คือเศษห้าส่วนยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้ตอบเศษห้าส่วนยี่สิบเอ็ดเลยค่ะ ทีนี้นะคะลองดูกันต่อเลยนะคะ ข้อสี่แล้วข้อห้ากันต่อเลยค่ะ อ่า โจทย์ข้อห้าของเรานะคะ มีอะไรเอ่ย มีวงเล็บอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องทำในวงเล็บก่อนเนาะ เราลองมาหาคำตอบของข้อนี้กันเลยดีกว่าค่ะ วิธีทำเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เศษสิบสี่ส่วนสี่สิบห้า หารนะคะ วงเล็บอะไรเอ่ย เศษห้าส่วนสิบสอง คูณกับเศษแปดส่วนสิบห้านะคะ โอเคเนาะ เท่ากับเศษสิบสี่ส่วนสี่สิบห้าหารนะคะ ในวงเล็บนะคะ เศษห้าส่วนสิบสอง คูณกับเศษแปดส่วนสิบห้านะคะ ตรงนี้เราเห็นได้ว่าเราสามารถตัดทอนนะคะ บางตัวกันได้เนาะ ก็เป็น ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า นะคะ สี่ สอง แปด สี่ สามสิบสอง โอเคนะคะ ลองคูณกันดูค่ะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนะคะ สิบสี่ส่วนสี่สิบห้านะคะ หารกับเท่าไหร่คะ เศษสองส่วนเท่าไหร่ สามคูณสามเป็น สาม สาม เก้า นะคะ อ่า เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ ก็จะเป็นเศษสิบสี่ส่วนสี่สิบห้านะคะ คูณกับ เราต้องอะไรเอ่ย กลับเศษเป็นส่วนก็จะเป็นเศษเก้าส่วนเศษเก้าส่วนสองนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วเนาะ เราลองดูดีๆนะคะว่าเราสามารถตัดทอนนะคะ ตัวเลขใดกันได้บ้าง ก็แน่นอนค่ะว่า สอง นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ ทีนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็จะเป็น เจ็ด คูณหนึ่ง เป็น เจ็ด ห้า คูณหนึ่ง เป็น ห้า เราจะได้นะคะ เท่ากับ ห้า เจ็ด เอ่อ เศษเจ็ดส่วน เศษเจ็ดส่วนห้านะคะ ซึ่ง มันสามารถนะคะเขียนให้อยู่ในรูปนะคะจำนวนคละเท่ากับเท่าไหร่ ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ลบกันเหลือ สอง นะคะ ดังนั้นนะคะ เราเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เศษสองส่วนห้านั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้ โอเคค่ะ ต่อกันเลยค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกของเรานะคะ โจทย์ให้มาว่าเศษเจ็ดส่วนหกบวกกับเศษเก้าส่วนสิบสี่หารกับเศษหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะอ่านะคะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน เราต้องทำในส่วนของหารก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราค่อยไปบวกเนาะ โอเค เข้าสู่วิธีทำเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เศษเจ็ดส่วนหกบวกกับเศษเก้าส่วนสิบสี่หารกับ หนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ โอเค เท่ากับ เจ็ดส่วนหกบวกกับ เก้า ส่วนสิบสี่หาร อ่ะ เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนเป็นจำนวน อ่า เป็นเศษส่วนปกติ เศษเกินก่อนเนาะ ก็คือจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด บวกห้าเป็น สิบสองนะคะ สิบสองส่วนเจ็ด โอเค ทีนี้ตรงนี้นะคะ เราต้องทำตรงนี้ แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนเนาะ ก็จะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เศษเจ็ดส่วนหกบวกกับเศษเก้าส่วนสิบสี่คูณกับเศษเจ็ดส่วนสิบสองนั่นเองนะคะ โอเค เราสามารถตัดทอนอะไรกันได้บ้าง มี มีค่ะ ก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง เนาะ โอเค ลองบวกกันดูค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดส่วนหกบวกกับ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สอง สี่ เป็นแปดนะคะ โอเค ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำการบวกเนี่ย วิธีการบวกลบเศษส่วนเนี่ย เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ใช่ไหมคะ ถ้าในเรื่องของการบวกเนาะ เราสามารถนะคะทำให้อยู่ในรูปเท่ากับเท่ากันเนี่ย สามารถทำให้ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราสามารถทำให้อยู่ในรูปตัวเศษตัวส่วนนะคะ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ได้เนาะ เพราะว่ามันสามารถทำให้อยู่ในเท่ากับ ยี่สิบสี่ ได้นะคะ ก็คือ เจ็ดส่วนหกเนี่ยค่ะ จะคูณกับเท่าไหร่นะ หก หก สี่ ยี่สิบสี่ เนาะ จะคูณกับ สี่ส่วนสี่ นะคะ แล้วก็ สามส่วนแปดเนี่ย จะคูณอยู่กับ สามส่วนสาม นะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ เนาะ โอเค ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะคะ ส่วนกับเท่าไหร่ หก สี่ ยี่สิบสี่ โอเค บวกกับ สาม สาม เก้า แปด สาม ยี่สิบสี่ โอเคค่ะ บวกกันแล้วจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบแปด บวกเก้า เป็น สามสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ เป็น สามสิบเจ็ด ไหมอ่ะ สามสิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่ง สามสิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ อ่ะ ครูขออนุญาตยกขึ้นมาด้านบนเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ สามสิบเจ็ด นะคะ ส่วน ยี่สิบสี่ เนี่ย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามสิบเจ็ด หาร ยี่สิบสี่ นะคะ หนึ่ง ยี่สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือ ห้า หก เจ็ด สาม อ่ะเหลือสิบสามนั่นเองนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้เป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเองค่ะโอเคเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ลองทำนะคะในส่วนของเอ่อ โจทย์นะคะที่เป็นตัวเลขแล้วนะคะทีนี้นะคะครูจะลองมามาดูนะคะจะให้พวกเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะซึ่งนะคะในเรื่องของการที่เราจะทำโจทย์ปัญหาเนี่ยเราต้องเข้าใจกันก่อนนะว่าโจทย์นี้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างแล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะให้เราหาอะไร นะคะให้นักเรียนเปิดเป็นที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ได้เลยค่ะแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดข้อนี้พร้อมๆกันเลยนะคะข้อแรกของเราเลยค่ะข้อแรกนะคะเขามีโจทย์อยู่ว่าครูมีเชือกนะคะยาว สิบสองเศษสามส่วนห้าเมตรนะคะตัดเชือกนะคะให้นักเรียนใช้ทำกิจกรรมผูกเงื่อนเนี่ยห้าคนคนละหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเมตรนะคะแล้วนะคะสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรเอ่ยเขาถามว่าครูจะเหลือเชือกกี่เมตรอ่าทีนี้ตรงนี้เนาะให้เราลองมานะคะวาดนะคะแท่งบาร์ชาร์ตกันก่อนนะคะเพื่อที่เราจะรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องหาอะไรแล้วก็อาจจะต้องมีวิธีการอะไรบ้างนะคะที่จะได้มาซึ่งคำตอบนั่นเองเอาวาดรูปแท่งบาร์ชาร์ตกันก่อนแล้วกันโอเคนะคะนี่คือแท่งบาร์ชาร์ตเนาะอ่ะ นะคะตรงนี้คือเท่าไหร่เอ่ยก็คือทั้งแท่งเนี่ยก็คือสิบสองส่วนเศษสามส่วนห้าเมตรใช่ไหมคะอ่ะทั้งแท่งเลยนะทีนี้เขาบอกว่าตัดเชือกให้นักเรียนห้าคนอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะเราได้ห้าคนแล้วนะทีนี้ ในแต่ละช่องตรงนี้เนาะในแต่ละช่องตรงนี้เนี่ย มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยแสดงว่าเนาะตรงนี้เนี่ย ทั้งห้าช่องตรงนี้เนี่ยมันแสดงว่าอะไรเอ่ย มันแสดงว่ามันก็คืออะไรเอ่ยก็คือ หนึ่งเศษสี่ส่วนห้าคูณกับห้าใช่ไหมคะอ่ามันก็คือตรงนี้ ใช่ไหมคะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะเรานะคะเราจะหาอะไรเราเนี่ยจะต้องหาในส่วนตรงนี้ใช่ไหม ส่วนตรงนี้คือสิ่งที่เราจะต้องหาว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง แล้วเรา จะเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงนะคะเราก็เอานะคะเชือกทั้งหมดก็คือสิบสองเศษสามส่วนห้าอ่ะลบกับอะไรเอ่ยก็คือหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าที่คูณอยู่กับห้าใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ว่าเราเหลือเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง ใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาเขียนแสดงวิธีทำกันเลยค่ะวิธีทำเลยนะ วิธีทำ ครูมีเชือก สิบสองเศษสามส่วนห้าเมตรนะคะ ตัดให้นักเรียนห้าคน คนละ หนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเมตรนะคะอ่ะคิดเป็นคิดเป็นเท่าไหร่เอ่ยห้าอ่ะคูณห้านะคะคูณกับหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าลองหาเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ก็คือห้าคูณกับเท่าไหร่คะห้า หนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้าเนาะเก้าส่วนห้ามันก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า ห้า เก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าส่วนห้าโอเคนะตรงนี้เราจะได้มีค่าเท่ากับสี่สิบห้าส่วนห้านะคะ อ่าทีนี้เรารู้แล้วว่านะคะในส่วนในส่วนตรงนี้เนี่ยที่ครูตัดไปเนี่ยมีค่าเท่ากับสี่สิบห้าส่วนห้า นะคะทีนี้เราต้องมาหานะคะว่าครูจะเหลือเท่าไหร่ ครูนะคะ ครู จะเหลือเชือก เท่าไหร่คะก็คือเอาสิบสองเศษสามส่วนห้าลบกับเท่าไหร่เอ่ยก็คือลบกับสี่สิบห้าส่วนห้าเลยนะ สี่สิบห้าส่วนห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสองเศษ สามส่วนห้า เท่ากับหกสิบสามส่วนห้านะคะลบกับสี่สิบห้าส่วนห้า โอเคเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหกสิบสามลบสี่ห้าเท่ากับสิบแปดอ่ะสิบแปดส่วนห้าใช่ไหมคะซึ่งสิบแปดส่วนห้าเนี่ยเราทำให้อยู่ในรูป เอ่อจำนวนค่าเท่ากับสามเศษ เศษสามส่วนห้าเนาะดังนั้นโอเค ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยนะคะตอบนะคะครูจะเหลือเชือกเท่าไหร่คะสามเศษสามส่วนห้าเมตรนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับข้อนี้นะคะง่ายๆสั้นๆแค่นี้เลยค่ะ เราไปดูกันอีกข้อหนึ่งดีกว่านะคะข้อสองของเราอาจจะยาวกันนิดนึงแต่ว่านะคะไม่ไม่ยากเกินความสามารถของห้องพวกเราแน่นอนเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ข้อสองโจทย์มีอยู่ว่านะคะแม่ค้ามีน้ำตาลปี๊บแปดสิบห้าเศษ สามส่วนสี่กิโลกรัมขายไปยี่สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมน้ำตาลปี๊บที่เหลือนำมาใส่ถุงถุงละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมจะได้น้ำตาลปี๊บกี่ถุงนะคะลองวาดแท่ง bar chart กันก่อนเลยนะคะโอเคแท่ง bar chart ของครูเนาะทั้งหมดตรงนี้อะทั้งหมดตรงนี้คือเท่าไหร่ ก็คือแปดสิบห้าเศษสามส่วนสี่ใช่ไหมคะตรงนี้เนาะ ขายไป ขายไปอะสมมติเท่านี้นะคะก็คือเท่านี้เนาะที่ขายไปเนี่ยก็คือเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมคะและทีนี้ตรงนี้เนี่ยคือในส่วนตรงนี้เนี่ยคือส่วนที่เราต้องหา ใช่ไหมคะว่ามันเหลือเท่าไหร่ เนาะ โอเคทีนี้เราลองมาเข้านะคะสู่วิธีทำกันเลยคือกันเลยเนาะ วิธีทำนะคะครูมาฝั่งนี้นิดนึงนะ วิธีทำนะคะมีน้ำตาล แปดสิบห้า เศษสามส่วนสี่ กิโลกรัมขายไป เท่าไหร่ยี่สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมอ่ะ จะเหลือ ถ้าคำว่าจะเหลือนี่ต้องเป็นยังไง มันก็ต้องเอามาลบกันใช่ไหมก็เอา แปดสิบห้า เศษสามส่วนสี่ลบกับ ยี่สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนสี่ จะเท่ากับเท่าไหร่ เราลองดูดีๆนะคะ ส่วนนี้มันเท่ากันแล้วเนาะ แล้วก็เราก็เป็นจำนวนคละทั้งคู่ ถ้าเราคูณเนี่ยจำนวนมันก็จะยิ่งเยอะ เราลองแยกนะคะ เอาจำนวนคละเนี่ยมาลบกับจำนวนคละก่อน โอเค ใส่วงเล็บให้ด้วย ซึ่งมันจะต้องบวกอยู่กับเท่าไหร่ ก็สามส่วนสี่ลบกับหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะคะ โอเค เท่ากับ แปดสิบห้าลบยี่สิบสี่เหลือหกสิบเอ็ดนะคะ บวกกับเท่าไหร่เอ่ย สามลบหนึ่งก็จะเป็น สองนะคะ สองส่วนสี่ โอเค ตรงนี้เราสามารถตัดทอนก็เป็น สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ หกสิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ กิโลกรัมเนาะ เราจะเหลือเท่านี้ ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าอีก เขาบอกว่าแบ่งใส่ถุง โอเค ครูขอแบ่ง โอเค เขาบอกว่าแบ่งใส่ถุงนะ แบ่งใส่ถุง ถุงละ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม ใช่ไหมคะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย จะได้ เราต้องเอามาอะไร เราก็ต้องเอา อ่า เราต้องเอาผลที่เราได้เมื่อกี้ส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะ มาหารกับแต่ละถุง ใช่ไหม ก็เอาเท่าไหร่นะคะ ก็คือ หกสิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสอง หารกับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง นั่นเอง ใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หกสิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสอง มีเป็นจำนวนคละ อ่า เราทำเป็นเศษเกินจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนสอง นะคะ หารกับ สอง หนึ่ง สอง บวกหนึ่ง เป็น สาม สามส่วนสอง โอเค ตรงนี้เราก็กลับเศษเป็นส่วนเนาะ คูณนะคะ สองส่วนสาม โอเค เราตัดทอนกันนะคะ ตัดทอนกันเลย สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง สาม หนึ่ง สาม เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ สี่สิบเอ็ด ส่วน ส่วนหนึ่ง นั่นคือ มันก็คือเท่าไหร่ มันก็คือ สี่สิบเอ็ด ถุงนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะได้แล้วว่า เราจะได้น้ำตาลเนี่ยทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ถุงนั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้เนาะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะ ตามทันกันไหมเอ่ยนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ในการทำความในการทำความเข้าใจกับมันนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ฝากพวกเรานะคะ ไปทำการบ้านในส่วนของโจทย์ปัญหานะคะ ทศนิยมดีกว่านะ ให้เราทำมาสองข้อก็คือข้อที่สามแล้วก็ข้อที่สี่นะคะ ครูจะฝากไว้ตรงนี้ด้วยเนาะ และทีนี้เนี่ยในคาบวันจันทร์นะคะ เราก็จะมีการทดสอบกันนะคะ ฝากให้นักเรียนนะคะ อ่า ไปทำด้วยอย่าลืมไปทำนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนะคะ แล้วเราจะได้ทำแบบทดสอบของครูเนี่ยได้นะคะ อย่างง่ายดายเลยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์